แมนยูยังไม่ได้เดินดีลของเอมิเลียโน่ มาร์ติเนส แอตมาดริดเตรียมเดินหน้าแบบจริงจัง ดีเอโก้ เลออนที่สโมสรปิดดีลได้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา จะเปิดตัวกับแมนยูอย่างเป็นทางการในเดือนหน้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ครับไมค์แม็กเกรตนะจาก The Telegraph รายงานว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยเคยมีข่าวพัวพันกับเอมิเลียโน่ มาร์ติเนสผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาของแอสตันวิลล่าแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยกำลังจะกลายเป็นทีมที่ขยับจริงจังหากยานโอบลักอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มาร์ติเนสวัย สามสิบสอง ปีเคยคว้าทั้งรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของฟีฟ่าและยาชินโทฟรีสองปีซ้อน และเพิ่งช่วยวิลล่าคว้าตั๋วไปยูโรปาลีกแม้ฟอร์มจะตกลงไปในช่วงปลายซีซั่นแต่ก็ยังถูกมองว่าเป็นหนึ่งในมือกาวที่ดีที่สุดในโลกขณะเดียวกันครับทีมจากซาอุก็ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะหากวิลล่าต้องปล่อยนักเตะเพื่อเคลียร์กฎการเงิน premier league มาร์ติเนสอาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถูกขายออกไปวิลล่าเคยซื้อเขามาจากอาร์เซนอลแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับแต่ตอนนี้ค่าตัวอาจพุ่งเป็นเท่าตัวและเขายังเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเก้า อีกด้วยส่วนแมนยูเนี่ยแม้จะมีข่าวด้วยก่อนหน้านี้แต่ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวชัดเจนในดีลนี้นั่นเองครับ อีกหนึ่งข่าวในวันนี้นะครับ ลิชเฟย์ครับได้เขียนข่าวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเตรียมปิดดีลคว้าตัวดีเอโก้ เลออนแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีจากสโมสรเซโลปอเตโยประเทศกัวปารากวัยนะฮะอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมนี้หลังจากบรรลุข้อตกลงไว้ตั้งแต่ตลาดเดือนมกราคมครับแต่ต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยอายุครบ สิบแปด ปีจึงจะเซ็นสัญญาได้โดยยูไนเต็ดเนี่ยจะจ่ายค่าตัวเบื้องต้นประมาณ สามจุดสอง ล้านปอนด์ครับและมีเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอาจรวมสูงสุดถึง เจ็ด ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญาระยะยาวครับ ห้า ปีนั่นเอง เลออนเนี่ยได้เดินทางมาตรวจร่างกายที่แมนเชสเตอร์ไปแล้วเมื่อช่วงต้นปีนะครับและได้พบกับทีมงานและเยี่ยมชมสิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรโดยมีเจสันวิลค็อกซ์ครับผู้อำนวยการฟุตบอลเป็นคนดำเนินการหลักและแมวมองจากอเมริกาใต้อย่างจูเซเป้ อันโตนาชิโอฮะเป็นคนผลักดันดีลนี้นั่นเอง ยูไนเต็ดวางแผนจะใช้งานเลออนในช่วงปรีซีซั่นนะครับเพื่อประเมินว่าเขาเนี่ยพร้อมกับทีมชุดใหญ่เลยหรือไม่หรือว่าควรเริ่มจากทีมเยาวชนก่อนและอาจเดินรอยเดียวกับวิลลี่โคเน่ครับที่ใช้เวลาปรับตัวก่อนจะถูกปล่อยยืมไปเก็บประสบการณ์ที่โรซานสปอร์ตในสวิตเซอร์แลนด์ทั้งนี้ครับยูไนเต็ดก็ใกล้จะเซ็นอีกสองดาวรุ่งนะครับจากเซาท์แฮมป์ตันและเลออาฟเข้ามาเช่นกันในเดือนหน้า ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวคลิปนี้นะ ก่อนจบคลิปเนี่ยเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไร อยากจะเข้ามาพูดคุยกันก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วย มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ